ครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดกลุ่มธุรกิจความงามประเทศไทย บริษัทกัลเดอร์มาประเทศไทยจำกัดครับเรียนเชิญคุณแนทครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับขอสวัสดีเจ้าของคลินิกนะครับคุณหมอแล้วก็ เค โอ แอล ทุกๆท่านนะครับในฐานะตัวแทนของ Galderma นะครับแนทมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน Click Boost ผิวนะครับ by Restylane Skin Booster นะครับก่อนอื่นเนี่ยอยากจะอธิบายว่าทุกคนหลายๆท่านเนี่ยอาจจะรู้จัก Restylane Skin Booster ในฐานะที่เป็นตัวช่วยสำหรับใต้ตาหมองคล้ำหรือว่าริ้วรอยใต้ตามาก่อนนานแล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีการ go beyond นะครับไม่ใช่แค่ใต้ตาเท่านั้นปัจจุบันเนี่ยเรา go ไปมากกว่านั้นในเรื่องของ Skin Quality นะครับเราเลย launch แคมเปญนี้ขึ้นมาที่ชื่อว่า Click Boost ผิว by Restylane Skin Booster นะครับ และเหตุผลที่เราสามารถที่จะ Click Boost ผิวให้ผิวมีสุขภาพดีและยาวนานเนี่ยมันมี science behind ของตัว Restylane Skin Booster มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโมเลกุลนะครับหรือเรื่องของ syringe พิเศษนะครับยังไงเดี๋ยวอยากให้ทุกคนติดตามกันต่อไปนะครับสุดท้ายนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน Click Boost ผิวอย่างเป็นทางการนะครับขอบคุณครับ
เสียงปรบมือกับคุณแนทด้วยครับ คุณแนทอย่าเพิ่งไปไหนฮะยังอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ธงชัยปันทวนันท์นะครับ หรือว่าคุณหมอหนุ่มฮะ Galderma Injector Trainer ที่จะขึ้นมาให้ข้อมูลกับเราบนเวทีครับ สวัสดีครับอาจารย์หมอครับปรบมือดังๆด้วยนะคร
สวัสดีคัรับ
บ และเรียน
ได้เพราะคนและคนต่าง
อยู่แล้วครับอาจารย์หมอครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์หมอคุณแนทนะครับ
อ่าได้
กลางเวทีนิดนึงครับ เอาแหละวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องราวต่างๆ กัน ไม่ว่าจะเป็น Smart Click นะฮะหรือว่าตัว Vital ที่แบบมีทั้งตัว Light กับตัว Vital แบบปกติธรรมดาเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับเรื่องราวทั้งหมด เราอยากจะให้ท่านผู้มีเกียรติครับได้ทำความรู้จักกับ Restylane Skin Boosters กันให้มากขึ้นกว่านี้ดีกว่า ผ่านวิดีโอชุดนี้ครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ Skin Boosters เลย ก็เป็นตัวแทนแล้วกันนะครับ จะถามให้ได้มากที่สุดนะฮะ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ หลายท่านเนี่ยที่อยู่ในวงการหัตถการหรือว่าฉีดผิวเนี่ยนะครับ อาจจะเคยได้ยินครับคำว่าฟิลเลอร์คำว่า Skin Boosters นะครับ หรือว่า Biostimulator ทั้ง สามคำนี้มันมีความแตกต่างยังไงบ้างสำหรับตัว Restylane นะครับ เดี๋ยวให้คุณแนทเล่าให้ฟังครับเชิญครับ
ต้องบอกว่าตัว Restylane Skin Booster นะครับถือว่าเป็นฟิลเลอร์ที่พิเศษกว่าตัวอื่นๆในตลาดนะครับเป็นหัตถการงานผิวที่มีความพิเศษเพราะว่าเราใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า เอส บี NASA นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Galderma นะครับโดยที่ตัวเนี้ยมันจะเป็นฟิลเลอร์ที่เป็น Hyaluronic Acid ที่มีขนาดโมเลกุลเล็กแต่มีความคงตัวสูงนะครับรวมถึงเป็น Hyaluronic Acid ที่ใกล้เคียงกับที่อยู่ในผิวของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดนะครับฉีดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะไม่ไหลไม่บวมแล้วก็ไม่ฉุนะครับรวมถึงจะให้ทำให้ผิวเนี่ยมี ผิวที่ดีขึ้นหกประการยาวนานสี่ร้อยหกสิบห้าวันนะครับอย่างที่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าหกประการมีอะไรบ้างนะครับถ้าให้จำง่ายๆก็คือเพิ่มสามแล้วก็ลดสามนะครับเพิ่มสามมีอะไรบ้างก็คือเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้นหนึ่งนะครับสองคือเพิ่มของเรื่องของความ smooth นะครับความผิวเรียบเนียนของผิวแล้วก็สามนะครับเพิ่มเรื่องของความสม่ำเสมอของสีผิว นะครับและอีกลดสามนะครับคือด้านขวานะครับลดอย่างแรกก็คือ หนึ่ง คือลดเรื่องของ scar หรือว่าแผลเป็นนะครับสองคือลดในเรื่องของรูขุมขนให้เล็กลงนะครับและ สาม ก็คือลดในเรื่องของ fine line นะครับเรื่องของริ้วรอยต่างๆนะครับโดยที่ตัว Restylane Skin Booster เองเนี่ยเรามี สอง รุ่นด้วยกันนะครับรุ่นแรกก็คือ Vitalize อ่ะจะง่ายๆนะครับคำว่า Light ชื่อก็บอกอยู่แล้วเหมาะสำหรับผิวที่มีบางบริเวณที่บาง skin ที่บางอย่างเช่นหน้าใต้ตานะครับแล้วก็รุ่น Vital ธรรมดานะครับที่ฉีดบริเวณที่มีผิวหนากว่าอย่างเช่นมือนะครับเนินอกนะครับ
อืมก็จะได้ทั้งใต้ตาลำคอผิวหน้าหลังมือหรือว่าเนินอกเลยก็คุณสามารถเลือกได้เพราะอย่างหลังมือกับเนินอกผิวก็จะมีความหนามากกว่าบริเวณใต้ตาสามารถเลือกได้เลยให้เหมาะนะฮะคราวนี้มาที่ฝั่งของอาจารย์หมอบ้างครับในฐานะที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงอยู่แล้วแหละพอจะได้เจอกับคนไข้ให้คำปรึกษาหรือว่าลงมือที่จะฉีดจริงเลยเนี่ยนะครับอยากจะให้อาจารย์หมอเล่าให้ฟังนิดนึงครับสำหรับประสบการณ์ที่มีต่อ Restylane SKINBOOSTERS ครับ
จริงๆแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว Restylane Skin Booster เนี่ยเป็น First Hyaluronic Acid นะครับแบรนด์แรกของโลกเลยที่ใช้ในการดูแลเรื่องของ skin นะครับเริ่มมีการ launch มาในโลกเราเนี่ยตั้งแต่ปีประมาณ สองพันสี่ นะครับในทางยุโรปและก็ใช้กันมาต่อเนื่องยาวนานนะครับจนปัจจุบันเนี่ยก็มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับแล้วตลอดระยะเวลาผ่านการใช้เนี่ยใช้มามากกว่า สิบเอ็ด ล้านทรีทเมนต์จริงๆตัวเองได้สัมผัสกับ Restylane Skin Booster เนี่ยจริงๆน่าจะประมาณ สองพันสิบ นะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้กันมาอย่างยาวนาน โดยเวลาเราใช้ Restylane Skin Booster นะครับเราจะวางในชั้นผิวของเรา หรือปัจจุบันเนี่ยเราใช้ cannula นะครับวางในชั้นชิดกับผิวเลยนะครับก็จะสามารถที่จะทำให้เกิดการเพิ่มประสิทธิภาพของชั้นผิว โดยตัวโมเลกุลของตัว Restylane Skin Booster นะครับเมื่อวางเข้าไปปุ๊บมันจะทำให้เกิดการ stretch ที่ชั้นผิวหนัง ในขณะเดียวกันก็จะ stretch ตัว fibroblast นะครับไม่ทราบว่ารู้จัก fibroblast ไหมมันเป็นเซลล์นะครับในชั้นผิวของเราเนี่ยที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินนะครับด้วยเหตุนี้เองนะครับมันจะทำให้มีการนอกอาสิ่งแวดล้อมภายในชั้นผิวหนังเนี่ยมันเหมาะสมและก็ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินไฟบรินนะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของชั้นผิวเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับคุณหมอครับ two in one
อ่า
คืออะไรครับ
two in one เนี่ยก็เหมือนกับว่าเราไม่ใช่แค่ hydrate skin อย่างเดียว แต่เราสามารถที่จะเพิ่มคุณภาพผิว
อืม
จากสิ่งที่กล่าวไปนะครับ มีการ stretch fibroblast ทำให้สิ่งแวดล้อมภายในชั้นผิวดีขึ้น เพราะฉะนั้นการทำงานของการกระตุ้นคอลลาเจนมันก็ดีขึ้นด้วย นอกจากที่เราจะได้แค่ hyaluronic acid อย่างเดียว
ครับก็คือเติมความชุ่มชื้นไปด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไปด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
โอ้ดีมากๆเลยเห็นผลเลยทันทีไหมครับอาจารย์หมอฮะ
เวลาเนี่ยเวลาเราวางเข้าไปนะครับ แน่นอนครับมันจะมองเห็นชัดเจนเลย
อ๋อ
โดยเฉพาะถ้าเรามีเทคนิคที่ดี เดี๋ยวเราจะเห็น
ครับ
นะครับ
อืม
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเจลแทรกซึมเข้าไปในชั้นผิวหนังนะครับ เราก็จะทำการตัวเจลเนี่ยมันจะเหมือนที่บอกปรับสภาพผิวนะครับ หลังจากนั้นแล้วถ้าเรามีการ boost อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะประมาณสัก สี่ สัปดาห์แล้วทำครั้งหนึ่ง สองถึงสาม session ก็จะอยู่ได้ยาวนานประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เดือนเลยทีเดียว
ครับ มีโปรแกรมวางไว้ให้อยู่
ใช่ครับ จะมีโปรโตคอลไว้อยู่ครับ
อืม ใครที่ทำครบโปรโตคอลก็จะเห็นผลได้เลยทันที
แน่นอนครับ เดี๋ยวลองลองดูรูปอีกที
ได้เลยครับ ก็แน่นอนฮะ เราเป็นนวัตกรรมจากสวีเดนนะฮะ เอส บี NASHA นั่นเองครับ บี เอช เอ ที่เป็นโมเลกุลขนาดเล็กนะฮะ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ผมเปรยไปก่อนที่จะเชิญคุณแนทกับอาจารย์หมอขึ้นมานะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ Smart Click เดี๋ยวเราจะให้คุณแนทครับขยายความให้ฟังนิดนึงครับว่าเอกสิทธิ์เฉพาะของ Galderma Thailand นี้มันดียังไงฮะ
ต้องบอกว่าตัว Restylane Skin Booster นะครับเป็นแบรนด์เดียวนะครับที่เรามี syringe พิเศษ หรือเข็มพิเศษเนี่ยนะครับที่เรียกว่า Smart Click ครับทำไมถึงเรียกว่า Smart Click ต้องบอกว่าเวลาที่คุณหมอใช้ยาตัวนี้กับคนไข้นะครับเวลาฉีดนะครับมันจะมีเสียงดังคลิกคลิกคลิกนั่นเป็นแปลว่าการปลดปล่อยยาเนี่ยออกมาอย่างสม่ำเสมอนะครับทุกๆหนึ่งคลิกเนี่ยจะมีการปลดปล่อยยาออกมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ซีซี หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิลิตร นะครับเท่ากับหนึ่งหลอดเนี่ยเราจะได้หนึ่งร้อยคลิกนะครับซึ่งทำให้การปลดปล่อยยาเนี่ยเป็นไปอย่างสม่ำเสมอเรียบเนียนเพราะฉะนั้นคุณหมอสามารถทำงานได้อย่างดีนะครับทำให้ผลลัพธ์ต่อหน้าคนไข้ออกมาเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็ละเอียดมากขึ้นด้วย
ครับผมอ่ะเดี๋ยวพูดแล้วไม่เห็นภาพ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับอาจารย์หมอแล้วก็คุณแนทจะมาร่วมกันสาธิตให้กับทุกท่านได้เห็นภาพชัดเจนเลยเรานำ Smart Click มาให้ดูด้วยครับอ่ะเชิญครับทีมงานฮะ
ได้ยินดีครับ
แต่ผมชอบคำว่าปลดปล่อยผลิตภัณฑ์มากเลยนะครับคุณแนทมันหรือเปล่า เดี๋ยวจะขึ้นภาพจอให้เห็นกันแบบชัดๆเลยฮะ แล้วก็แน่นอนครับ อยากจะให้ทุกท่านครับได้ลองสังเกตดูนะครับว่าคุณหมอเองเนี่ยก็จะลดความกังวลด้วยครับว่าเวลาเราจะกระจายผลิตภัณฑ์ทั่วบริเวณเนี่ยนะครับมันก็จะทั่วถึงกันนะครับโอ้โห
ย้ำอีกทีนะครับว่า
ครับคุณหมอ
ตัว Smart Click เนี่ยมันได้รับ Red Dot Award Winner นะครับในปี
อืม
สองพันสิบสี่ Red Dot Award Winner เนี่ยมันคือ อารางวัลที่ให้สำหรับนวัตกรรมนะครับในหลายๆเทคโนโลยีเลยรวมถึง Restylane Skin Booster ด้วยนะครับ เริ่มเลยนะครับ
ได้เลยครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยนี่คือ syringe ของ Restylane Skin Booster นะครับตัวอ่าสีส้มๆเนี่ยนะครับตัวคือตัว Smart Click นะครับเป็นตัวที่สามารถทำให้เราคุณหมอที่ทำการใช้ Restylane Skin Booster เนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพ
ครับ
เราจะ activate Smart Click ก็คือเริ่มทำงานของ Smart Click โดยการคลิกเห็นไหมฮะโทษนะครับ
อืม
เวลาเราปล่อยนะครับเราก็จะ relax ตัวนี้
อืม
ได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินครับอาจารย์หมอได้ยินครับ
ได้ยินนะอ่าโทษครับอ่าพอเรา activate Smart Click ตัวนี้แสดงว่าอุปกรณ์ของเราพร้อมทำงานแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้เรียกว่า cannula นะครับนี่ถ้า needle ก็จะเป็นเข็มแหลมปัจจุบันเราจะใช้ cannula ในการดูแลคนไข้เพราะอะไรครับมันเกิด downtime น้อยผลข้างเคียงน้อยประสิทธิภาพที่ดีและหลังจากการทำทรีทเมนต์ไปแล้วเนี่ยคนไข้สามารถไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติเลยทีเดียวนะครับ
อืม
อ่าเราก็เริ่มจากการ เห็นไหมครับ นี่คือการ activate Smart Click เจลที่ออกมา จะประมาณนี้นะครับ
โอ้โห
เห็นนะครับ
ครับ
การสร้างเจลที่ออกมาเนี่ย
ว้าวมากครับคุณหมอ
มีความสม่ำเสมอในทุกๆคลิกนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Restylane Skin Booster เนี่ย เราไม่ได้ต้องการการใช้ volume นะครับ แต่เราต้องการความสม่ำเสมอของตัวเจล
อืม
เพื่อให้กระจายอย่างทั่วถึงบริเวณใบหน้า
ครับคุณหมอ
นะครับ อุปกรณ์เนี้ยง่ายมากเลยในการที่เราจะดูแลคนไข้
อืม
แล้วก็เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดี
ครับคุณหมอครับ แล้วก็ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณหมอเองสามารถที่จะบริหารผลิตภัณฑ์ได้ง่าย เช่น สมมติซื้อหนึ่งซีซีก็จะบริหารได้เป๊ะขึ้น
ใช่ครับ มันก็จะสามารถที่เราจะกะได้ว่าบริเวณไหนนะครับ จากการประเมินรูปหน้าคนไข้ก่อน เราจะสามารถที่จะดูได้ว่าเราจะใช้ตรงไหนเท่าไหร่กี่คลิก นึกออกไหมครับ อย่างเช่น ผมมองหน้าคุณจีเนี่ย
ครับผม
ใบหน้าบริเวณหน้าแก้มเนี่ยของคุณจีอาจจะขาดสักประมาณจุดหนึ่งนะครับ ผมก็จะวางสักประมาณสิบ drop เป็นต้นในกระจายให้ทั่วหน้าในบริเวณนี้ครับผม
อืม ตรงไหนผิวหน้าแห้งต้องการความชุ่มชื้นหน่อยก็เพิ่มเข้าไป
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
โอ้ดีมากเลยครับ
แล้วซึ่งถ้ามันแห้งมากเราก็จะมี Product อยู่สองตัว ตัวหนึ่ง Vitalite ถ้าแห้งมากเราก็จะใช้วิทาวนะครับ มีโมเลกุลของ เอช เอ ที่มากกว่า
ครับ
เป็นต้น
ครับ ก็ทำให้คุณหมอทำงานได้อย่างละเอียดขึ้น
ถูกต้องครับถูกต้อง
แม่นยำขึ้น ลดการคลาดเคลื่อน ลดการผิดพลาดได้มากขึ้น แล้วก็คนไข้เองเนี่ยก็จะสบายใจครับอ๋อพอเราสบายใจแล้วเนี่ยนะครับผมก็ทุกอย่างก็จะออกมาได้ดี เราก็มีความสุขจากภายในสู่ภายนอก
แน่นอน
ก็เป็น skin quality ที่ดีมากๆเลย
ครับ
ใช่ไหมครับผมคุณหมอครับเอาปรบมือให้กับคุณหมอนิดนึงนะฮะ
ครับผมครับ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยหลายคนอยากจะได้ยิน tagline ของเราไปแล้ว เพื่อผิวสวยสุขภาพดียาวนานอย่างทั่วถึงนี่คือ tagline ของเรา ผมอยากจะถามคุณหมอเพิ่มเติมนิดนึงครับว่ามันใช้ได้เฉพาะหน้าอย่างเดียวหรือเปล่าครับคุณหมอ
เหมือนที่คุณแนทบอกไปนะครับ เรารู้จัก Skin Booster หลักๆคือใต้ตาใช่ไหม จริงๆแล้วในผิวของเราในหลายๆตำแหน่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการ hydrate skin เพิ่มคุณภาพผิวบริเวณใบหน้า
ครับ
ลำคอนะครับ แผงอกนะครับ decolletage เนี่ยที่ที่เราเรียกกัน โดยเฉพาะมันจะให้ความสำคัญในคนที่มีอายุคนที่เปิดเผยผิวนะครับ แล้วก็เปิดเปลือยไหล่นะครับ แผงอกจึงมีความสำคัญบริเวณมือ และที่ลืมไม่ได้เลยริมฝีปาก
อืม
ในบางคนที่ไม่ต้องการ volume นะครับ เราต้องการ hydrate เฉพาะริมฝีปากนะครับ Restylane Skin Booster คือ choice เลย
ครับก็สามารถที่จะเติมเต็มได้ แต่ว่าคุณหมอมีภาพ
ไม่เติมเต็มครับ ไม่เติมเต็ม
อ๋อให้ความชุ่มชื้นคุณหมอมีภาพยืนยันไหมครับ
ให้ความชุ่มชื้น ใช่ครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราคอยดู แต่ว่าอาจจะไม่เป็น
อา
ไม่ใช่ภาพปากนะครับ เดี๋ยวเรา
โอเคเดี๋ยวไปดูภาพกันครับ
ครับผม
อ๋อ
อ่า อันนี้เราใช้ Restylane Skin Booster นะครับ ในการ treat คนไข้ สอง session นะครับ โดยใช้ Light and Shadow Technique จะเห็นว่าเราปรับรูปหน้าคนไข้ให้ดูมีมิตินะครับ ไม่ได้เพิ่ม volume ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ในขณะเดียวกันเรายังคง identity ของคนไข้อยู่ จะเห็นว่าเป็นยังไงครับ รูปแรกมันมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ อันนี้อาจจะรอยฟกช้ำจาก ข้อผิดพลาดเล็กๆนะครับ หลังจากนั้นเรามีการ touch up นะครับ อ่าจริงๆ รูปนี้อาจจะไม่ใช่
ครับ
อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือคือรูปแรกนะครับ แล้ว immediate effect อันนี้ติดตามไป เจ็ด วัน และรูปนี้คือ สี่สิบ วันหลังจาก treat แค่ครั้งแรก
โอ้โห
ใช่ครับ อันนี้อันนี้ไม่ใช่รูป touch up รูป touch up จะเป็นอีกรูปหนึ่งครับ
อ๋อ
ครับ
มีเพิ่มเติมไหมครับคุณหมอหรือประมาณนี้เลย
อ่ะเดี๋ยวลองดูลองดูอีกทีมีมีไหมฮะ
หรือภาพมีประมาณนี้เลย
อ่า อันนี้ดู result
มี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 อ๋อนี่
อันนี้เป็น result ของเรื่องของ skin ละกันครับ
ยังไงฮะคุณหมอ
อันนี้สอง session นะครับ หลังจากทำไปคนตะกี้เนี่ยจะเห็นว่าเรื่องของ skin glow มันดีขึ้นนะครับรูขุมขนเล็กลงได้
ครับ
six skin benefit อย่างที่บอกไปนะครับครับ
โอเค หมดแล้วยังครับภาพ มีมีอีกครับคุณหมอ มีอีก
อ่าอันนี้อีกเคสนะครับ อันนี้อีกเคส คนนี้จะมีปัญหาที่ผิวบางกว่านะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันหลังจากผ่านไปสอง session ก็จะเห็นว่าเรื่องของคุณภาพผิวดีขึ้น จริงๆ มันมีงานวิจัยว่ามันเพิ่มเรื่องของ vascularity ด้วยนะครับ ก็คือเห็นไหมครับว่าสีผิวเขาจะดูแดงขึ้น
ครับผม
อ่าครับ
โอเคนะครับ วันนี้ผมเองก็เปรียบเสมือนเป็นคนไข้คนหนึ่งแล้วกัน ไม่มีความรู้อะไรเลย วันนี้ก็ได้เติมองค์ความรู้ดีๆ แล้วก็ผมจะได้มั่นใจขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าในอนาคตผมก็ต้องเป็นลูกค้าของ Galderma แน่ๆอยู่แล้ว
ครับ
นะครับคุณหมอนะครับเราต้องได้เจอกันอยู่แล้ว
ครับ
ครับอ่าโอเคครับ ผิวดูดีแบบ หก ประการ สี่ร้อยห้าสิบหก วันนะครับ ด้วยนวัตกรรมจาก Restylane SKINBOOSTERS นะครับ หลายท่านก็คงจะทราบกันแล้ว เดี๋ยวในช่วงนี้ผมให้คุณแนทกับอาจารย์หมอพักสักครู่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ โอ้โห ผมเองก็